สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงวันนี้เกม
ก็ ไม่เป็นอย่างที่คิดครับผม ก็อยากใจก็อยากปิดเกมครับเพราะโบนัสเยอะครับแต่ ผมจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้ครับ มันกดดันมันตื่นเต้นแบบ กดดันหลายๆอย่างทำให้ผมแบบ หมดหรือเหนื่อยไปเองครับ อยากฝืนฮึดครับแต่ ผมประคองเกมไปก่อนกลัวโดนด้วยเหมือนที่ผ่านมาครับ
อ๋อเรากลัวพลาด
เสียดายครับ
จริงๆได้ยินว่าอัดฉีดเพิ่มต่างหากอีกแสนหนึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นเสร็จน็อกได้จะ
ผม โคตรเสีย
ได้สี่แสนห้า
เสียใจมากครับ ได้ต่อยแบบมีโอกาสได้ต่อยรายการใหญ่ที่สุดในชีวิตครับ แต่ ทำสำเร็จแบบยังไม่ดีพอครับ
เออดูเหมือน
ทำให้ ทำให้แบบทีมงานผิดหวังครับ
ดูเหมือนว่าคุณยังเหนื่อยอยู่เลย
เหนื่อยครับมันตื่นเต้นมัน ตื้นตันครับแล้วเพื่อนผมก็เพิ่งแพ้ไปครับ
อืม เอาจริงๆแล้วอ่ะพูดถึงเกมการชกครับยกหนึ่งเป็นไงครับพูดถึงประเมินดูแล้วเป็นไงบ้าง
ยกหนึ่งครับเห็นผม ผมเห็นทุกอย่างครับ แต่มัน คิดได้ออกไม่ได้มันกดอย่างว่ามันกดดันมากครับ ผม พยายามยิ้มเพื่อไม่อยากให้ทีมงานเครียดหรืออะไรครับผม ก็ทำ
อาจจะกดดันมาจากที่ว่าแพ้น็อกคราวที่แล้ว
ครับกดดัน ครับแล้วแบบโดน วิพากษ์วิจารณ์เยอะครับ
คราวนี้ยกที่สองครับเป็นไงครับยกที่สอง
ยกที่สามสองรู้ว่าว่าพี่เขาหมดครับพยายามทำครับหาจังหวะทำหรืออย่างนี้ครับ
อืมอืม
แต่มัน ไม่เข้าเป้าพอไม่แม่นครับไป
อืม แล้วยกที่สามเป็นไงครับยกที่สามเป็นไงพอพอจะมีแรงฮึดอีกสักนิดสักหน่อยหรือยังไงไหม
ใจมัน ใจมันอยากมันฮึดแบบมันแบบ แบบมันฝืนตัวเองพยายามฝืนตัวเองมากครับ แต่ ความกดดันอะไรครับ เสียใจครับ
อ่ากำลังจะบอกว่าโอเคมันชนะก็จริงนะแต่ก็คงจะเป็นเรื่องของการกดดันเรื่องของสภาพอารมณ์จิตใจที่อาจจะทำให้มันดูยากกว่าผิดปกติใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับมัน ใช่ ครับ
อ่ะคราวนี้ผมถามหน่อยครับในความรู้สึกคุณนี่เซบาสเตียนเนี่ยเป็นไงครับจากไฟล์ที่แล้ว
ก็พี่เขาก็แข็งแรงครับ แต่ว่า
อือฮึ
ผมอาศัยได้ประสบการณ์เฉยๆครับ
อือฮึ
ผมเลยแซงพี่แบบผ่านพี่เขาได้ครับ
อืม แล้วพูดถึงตัวเซบาสเตียนไฟล์นี้กับไฟล์ที่แล้วต่างกันเยอะไหมครับ
ก็ดูเหมือน ไฟท์ที่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยไม่เห็นยังไม่เห็นเกมกันเท่าไหร่ครับ
อืมอืมอืม
ไม่เห็นกันเต็มๆไฟท์นี้ครับ
อืมอืม ดูทีท่าแล้วหลังจากจบเกมเนาะ
ครับ
รู้สึกเราจะ กอดคอ ทางเซบาสเตียนได้พูดอะไรกับคุณไหมครับ
พี่เขาบอกว่าก็รู้จักกันส่วนตัวนิดหน่อยครับ แล้วก็บอกว่าพี่เขาบอกว่าพอแล้ว
อืม
ก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับต่อยเสร็จ
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยที่เราอาจจะคุ้นเคยเลยเลยไม่อยากปิดเกม
ก็ ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวนะ
บนเวทีไม่มีคำว่าพี่น้องครับ แต่ตัวผมเองครับที่ไว้อภัยตัวเอง
เอ่อ ยกสุดท้ายรู้สึกจะเอ่อได้ยินคนบอกมาว่าเอ่อบอสเบลเนี่ยเดินออกจากมุม
ใช่ บอกให้ใช่
เออเกิดอะไรขึ้นครับ
แกบอกให้ผมเดินฮึดครับ แต่ผม ผมว่าผมผมก็เหนื่อยครับผมพยายามฮึดอยู่ครับผม ผมก็อยากขอโทษแกที่ทำให้ผิดหวังครับ แกแบบผลักดันผมจนมาถึงวันนี้ครับผมอยากให้ทำให้แกภูมิใจมากเหมือนน้องผม ชกที่ผ่านมาแต่ผมพยายามได้แบบ ไม่มากพอครับ ก็ผิดหวังครับ
บอสเบลว่าอะไรครับ
แกบอกว่าโอกาสมาแล้วครับแต่ ไม่คว้ามาครับผมก็อยากจะบอกว่าขอโทษครับแล้วก็ ขอบคุณที่ผลักดันผมให้มาถึงทุกวันนี้ผมถ้าผมไม่มีแบบพี่เบลพี่นัทแล้วก็ หลังบ้านทุกคนครอบครัวผมก็ไม่มีวัน มาถึงทุกวันนี้ครับแต่ผม ยังทำได้ดีไม่พอครับผมจะ พยายามกว่านี้ครับ
โอเคบทสรุปคือคุณชนะนะ แต่คิดว่ากลับไปนี่การบ้านอย่างใหญ่เลยคือเรื่องอะไรครับ
ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยครับ
อืม
ซ้อมดีบำรุงดีแต่ผม ยังจัดการความรู้สึกผมไม่ได้ครับผมไม่ได้กลัวคู่ชกนะครับแต่ผม กดดันตัวเองมากครับแบบ น้องผมทำได้อย่างเงี้ย ผมกลัวแบบเขาว่าผม มีแต่แบบตามน้องอะไรเงี้ยผมอยากทำให้ดี พอเหมือนกับที่ค่ายเขาบอกว่า คนวิจารณ์ว่ามีดีแค่โซเชียลครับแต่ ผมอยากลบคำนี้ครับ แต่ผมยังได้ทำได้ดีไม่พอครับ
เอาจริงถ้าเราย้อนลองนึกย้อนนะเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องการจัดการความรู้สึกของคุณนะนะ
ครับ
ถ้าสามารถจัดการได้จริงๆแล้วไฟเนี้ยหรือวันเนี้ยมันจะจบยังไงครับ
ผม ผมคิดว่าผม น็อกได้ครับ
อืม
ในความรู้สึกผม ผมว่าเคย ผมไม่ใช่ว่าแบบ ผมเคยต่อยมวยที่ดีกว่านี้ครับอย่างเช่นแบบ แชมป์ราชดำเนินบางคนผมก็เคยต่อยมาผมเคยชนะมาครับ
อืม
ผม ยิ่งต่อยยิ่งแบบ ต่ำลงแบบแบบทั้งทั้งที่เพื่อนๆผมที่เคยแพ้ผมมาเขา พัฒนาไปจนเป็นแชมป์ได้แล้วผมพยายามผลักดันตัวเองอยู่ครับ
ก็หวังว่าคุณจะ จัดการในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ได้ครับอ่ะสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึง เอฟ ซี ที่เขาเชียร์คุณอยู่หน่อยครับ
ก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่รักผมแล้วก็ติดตามผมแล้วก็ อีกอย่างครับผมอยากขอโทษพ่อแม่ แล้วก็พี่เบลพี่นัทหลังบ้านบางแสนไฟต์คลับทุกคนครับที่ เอาโบนัสกลับไปให้ไม่ได้ทั้งที่ผลักดันผมมาถึงทุกวันนี้ครับผม ขอโทษจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับผมครับ วันนี้ยังเหนื่อยอยู่เลย